อยากทำออนไลน์แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี คือไม่รู้ว่าจะมาทางไหนแนวไหนดีใช่ไหมวันนี้น่าจะมาสรุปสองแบบง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะนำไปทำนำไปลงมือทำได้เลย แล้วติน่าก็จะบอกถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการลงมือทำแต่ละแบบด้วยโอเคไหมแบบแรกเลยมีหลายคนทำกันเยอะมากนะคะ ก็คืออะไรก็คือการที่เราไปเอาของมาขาย เราอาจจะไปเอาเสื้อเอาหมวกหรือทำเองก็ได้ทำขนมหรืออะไรเงี้ยเราก็ไปเอามาเสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงโพสต์ขายโพสต์ขายหน้า Facebook ตัวเองบ้างโพสต์ขายตามกลุ่มบ้าง หรือว่าจะเปิดเพจโพสต์ขายบ้างก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยโอเคมันง่าย แต่ข้อเสียของเราคืออะไรรู้ไหมข้อเสียของเราคือเราไม่รู้จะขายใคร เราไม่รู้ว่าเราจะหาลูกค้าจากที่ไหนโอเคไหมบางคนมีธุรกิจออฟไลน์ใช่ไหมเปิดหน้าร้านอยากที่จะมาทำออนไลน์ก็กระโดดเข้ามาทื่อๆแบบโท่งๆเลย เสร็จแล้วก็โพสต์สิ่งที่ตัวเองขายหรืออะไรเงี้ยปรากฏว่าทำไมทำแล้วมันไม่ work เฮ้ยทำไมไม่มีคนมาเลยวะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโพสต์ไปทำไปทำออนไลน์ไปแต่ลูกค้า แต่ไม่รู้ไงว่าลูกค้าอยู่ไหน แล้วหลายๆคนเนี่ยทำแบบนี้บ่อยมากทำแบบนี้เยอะมากแล้วทุนก็จม หรือถ้าสมมติว่าบางคนทำแล้วรอดอ่ะมีนะบางคนทำแล้วรอด มันก็จะเกิดปัญหาใหม่ๆ คืออะไรคือเรื่องของการตัดราคา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราทำออนไลน์เนี่ยทุกอย่างมันโปร่งใสหมด ลูกค้าสามารถหาได้เลย แล้วก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าเฮ้ยร้านนี้มันขายอะไร แล้วมันขายราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาของของเราเนี่ยไปเปรียบกับร้านอื่น แล้วก็เลือกร้านที่มันถูกที่สุดใช่ไหมล่ะ อย่างตอนนี้นะคะตีน่ากำลังอยากที่จะทำแมสนะคะแบบผ้าปิดปากแล้วก็มีแบบโลโก้ของตีน่าหรืออะไรเงี้ยนะคะตีน่าก็ดูเลยว่าร้านไหนเขาทำแล้วตีน่าก็เลือกร้านที่มันถูกที่สุด แค่นั้นเอง แค่นั้นเองแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนี้เนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ ถามว่าทำง่ายไหมก็ทำง่ายนะ แต่ไม่ยั่งยืนเลย คือโอกาสที่เราจะสำเร็จเนี่ยมีน้อย หรือถ้าสมมติว่าเราสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ยั่งยืน เพราะว่าอะไรเพราะว่าของที่เราขายอะทำใจไว้เลย มันจะต้องมีคนก๊อปปี้โอเคไหมอะไรก็แล้วแต่ที่เราเอามาขายนะแล้วเริ่มขายดีนะเดี๋ยวมีคนก๊อปปี้แน่นอน หรือไม่เราก็ไปก๊อปปี้ของคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ยั่งยืนเว้ยโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่สองแบบที่สองที่ติน่าจะมาบอกอันเนี้ยยั่งยืนกว่า แล้วเราสามารถที่จะเฉิดฉายบนโลกออนไลน์ได้ดีกว่าโอเคไหมแบบที่สองคืออะไรแบบที่สองคือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะการเป็นอินฟลูเอนเซอร์คืออะไร อย่าไปนึกถึงคำว่าเน็ตไอดอลหรืออะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะไม่ใช่มันไม่ใช่การทำแบบนั้นนะคะการเป็นอินฟลูเอนเซอร์คือการเอาหน้าออกกล้องนะคะเพราะที่น่าพูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็แบบ ไม่อยากเอาหน้าออกกล้องอะเขินอายหรืออะไรอย่างนี้ตีน่าถามคำเดียวเลย อยากที่จะหาตังค์แบบไหนหาแบบเร็วๆแล้วก็เจ๊งไปหรือว่าอยากหาแบบยั่งยืน ถามตัวเองเลยว่าเราสามารถเอาชนะความไม่สบายใจของเราได้ไหมคือบางคนเอาแบบว่าที่ตัวเองสบายเป็นหลักไงเข้าใจว่าเอาที่ตัวเองสบายเป็นหลักฉันไม่อยากออกกล้องฉันไม่อยากมาทำคลิปฉันไม่อยากที่จะเปิดเผยหน้าเปิดเผยตัวตนหรืออะไรก็แล้วแต่คือถ้าอยากทำง่ายๆก็ไปทำอยากทำง่ายๆมันก็เจ๊งง่ายๆเหมือนกันเข้าใจว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันยากๆคนไม่ค่อยทำและคนที่เขาประสบความสำเร็จส่วนใหญ่คืออะไรคือทำอะไรที่มันยากๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ได้ยากนะที่เราบอกเลยมันมันมันเหมือนมันจะยากนะแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเอาชนะเนี่ยคือการเอาชนะใจตัวเองเท่านั้นเอง ถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะกระโดดมาทำออนไลน์นะเราอยากที่จะทำแล้วได้กำไรดีแล้วก็อยู่บนโลกออนไลน์ได้อย่างยั่งยืนอ่ะมันจะต้องมีแบรนด์และแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุดคืออะไรคือตัวเรามันคือหน้าเรา ยกตัวอย่างอย่างที่ติน่าบอกไปเมื่อกี้ติน่าอยากที่จะสั่งทำแมสถูกไหมติน่าก็ไปหาเลยว่าเฮ้ยร้านไหนขายแมสถูกที่สุดแล้วติน่าก็สั่งร้านนั้นแล้วก็ให้ปริ้นโลโก้ติน่า ถ้าติน่าจะเอาแมสมาขายต่อขายคนที่ติดตามติน่าขายคนที่เป็นแฟนตัวยงของติน่าถามว่าติน่าสามารถชาร์จราคาที่เป็นแบบของติน่าได้ไหมได้ได้เพราะว่าอะไรได้เพราะว่าแมสที่มันเป็นโลโก้ของติน่าไม่สามารถมีใครเอาไปขายแบบติน่าได้เนี่ยเห็นไหมการตัดราคามันก็หมดไปเข้าใจว่าเริ่ม get หรือยังเริ่ม get หรือยังถ้าเราเป็นร้านธรรมดาเราขายแมสตัวการ์ตูนน่ารักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนอื่นสามารถก๊อปปี้ได้ตัดราคาเราได้แบบตัดแบบไม่ไม่ไม่สนใจใยดีเราด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีแบรนด์เราไม่มีตัวตนเราไม่มีฐานแฟนหรือว่าลูกค้าที่รักแบรนด์ของเราแล้วก็ซื่อสัตย์กับแบรนด์ของเราแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาหน้าออกกล้อง เราขายอะไรก็แล้วแต่หน้าเราเนี่ยหน้าเรามันการันตีมันการันตีคุณภาพหรือเขาซื้อเพราะว่าเขาชอบเราหรืออะไรก็แล้วแต่ตัดราคากันไม่ได้ตีน่าเอาแมสมาติดโลโก้ตีน่าตีน่าเทเลอร์หรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะตีน่าขายแมสนะคะราคาเท่านี้เท่านี้ใครอยากสั่งอ่ะสั่งเลยไม่มีร้านไหนเขามาก๊อปปี้อ่ะเข้าใจป่ะหรือว่าสมมติว่าเขาจะก๊อปปี้คนก็รู้ว่ามันเป็นของปลอมเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาหน้าออกกล้องเนี่ยมันยั่งยืนกว่ามากเพราะฉะนั้นตีน่าบอกเลยถ้าใครอยากที่จะทำออนไลน์นะเราไม่อยากเอาหน้าออกกล้องนะเราไม่อยากที่จะเอาหน้าตัวเองมาเป็นแบรนด์นะไม่อยากสร้างแบรนด์ตัวเองนะตีน่าบอกเลยว่าคิดสั้นโอเคไหมคิดสั้นคิดสั้นจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเอาความสบายใจของตัวเองเป็นหลักไงโอเคไหมเราเอาความสบายใจของตัวเองเป็นหลักไงคนที่รวยในประเทศนี้หรือว่าคนที่รวยบนโลกนี้มีน้อยกว่าคนที่ไม่รวยถูกไหมแล้วสิ่งที่แตกต่างระหว่างคนเหล่านั้นเนี่ยกับคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยคืออะไรคือคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำเขาเอาความสบายใจของตัวเองไว้ที่หลังถ้าเราก้าวข้ามผ่านอะไรตรงนี้ได้นะเอาชนะใจตัวเองได้นะการทำออนไลน์ไม่ได้ยากเลยเอาจริงๆการทำออนไลน์มันไม่ได้ยากเลยนะคะแล้วว่าใครนะคะอยากให้ติน่าเนี่ยช่วยสร้างแบรนด์ออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะมาเรียนกับติน่าได้นะซึ่งรับแค่สิบคนเท่านั้นนะคะสำหรับคอร์ส Business Diva วี ไอ พี นะคะติน่ารับแค่สิบคนเท่านั้นที่ติน่าจะมาดูแลทนุถนอมนะคะแล้วก็โค้ชเป็น mentor ให้นะคะถ้าสมมติว่าใครสนใจนะก็สามารถที่จะทักมาได้ทักมาขอรายละเอียดได้ติน่ารับแค่สิบคนเท่านั้นเนาะรุ่นนี้เนี่ยก็เปิดเป็นรุ่นที่สี่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะสามารถที่จะทัก inbox เข้ามาได้ว่าสนใจนะคะคอร์ส Business Diva แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันโอเคสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้เพราะฉะนั้นเลือกเอานะว่าจะทำแบบไหนออนไลน์มันทำได้หลายแบบแต่แบบที่สามารถประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุดสามารถสร้างเงินได้เยอะที่สุดไม่ต้องกลัวใครมาตัดราคาไม่ต้องกลัวใครมาลอกเลียนก๊อปปี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือแบบที่ติน่าบอกไปนั่นแหละโอเคสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะหรือว่าจะไปติดตามติน่าได้ใน Facebook ก็ได้นะคะชื่อว่า Tina Taylor หรือว่าจะไปติดตามใน TikTok หรือว่าใน Instagram ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ